น้ำใสๆปลาซิวหางแดงสิมักอยู่ครับผม เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้อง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  นี่ครับ ถึกหน่อยถึกหลายเบิ่งเอาครับพี่น้อง เนาะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นบ่ครับไม่เขาดีครับขนาดครับเหยื่อสูตรนี้ นะครับ สุดยอดเลยครับผมเหยื่อสูตรนี้ไปขอ ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ในประเทศต่างประเทศยามแลงๆนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมายาม คืนว่าหยังล่ะ แนวดักปลาซิวนะครับปลาซิวหางแดงนะครับ โอ้พี่น้องถุงขาวๆนะครับทั้งหลังนะครับ ดักทิ้งไว้บ่ถึง40นาทีซ้ำครับผม สิค่ำแล้ว พอดี มาดักไว้ตอนบ่ายแก่ๆเนาะครับ วันนี้มันสิค่ำก่อนก็เลยต้องกู้นะครับผม ในเบิ่งกับเขาอยู่ครับพี่น้องแต่บ่ทันเขาหลายครับก็น่าสิพอได้ หมกเอาไปหมกอยู่ครับคืออยากกินหมกปลาซิวเนาะบ้านเฮา คืออยากกินแนวใดก็หาเอาแนวนั้นแหล้วเนาะครับพี่น้องว่าถ้าขยันหานะครับบ่ได้ซื้อ บ่ได้ใส่ตังค์นะครับผม มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ดักปลาซิวหางแดงครับ กา พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปนี้ตุ๊ต๊ะพาลุยนะครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแรก สิหลงเขามาเบิ่งหรือว่าตั้งใจเขามาเบิ่งตุ๊ต๊ะพาลุยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม ได้ทั้งสองช่องทางด้วยครับทั้งเพจตุ๊ต๊ะพาลุยแล้วก็ YouTube ตุ๊ต๊ะพาลุยครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องคนที่รับชมอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆครับผม ทุกการเบิ่ง ทุกการกดไลค์นะครับ ถือว่าเป็น กำลังใจให้กับ ตุ๊ต๊ะพาลุยได้เป็นอย่างดีครับสิมีกำลังใจได้ผลิตคลิป หาคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อครับพี่น้องเอาพี่น้องว่าหลายใหญ่ห้างครับผมเดี๋ยวสิคำก่อนนะครับเดี๋ยวสิพาไป กู้นำกันครับผมได้หน่อยได้หลายกะ ถ้าเบิ่งนำกันครับ อู้ นี่หลายพี่น้อง พอมันตาย นี่ครับพี่น้อง อันนี้เขายังหลายเลยครับ นี่ขนาดบ่ถึงชั่วโมงนะครับนี่ เห็นปะ พอมันตายเลยแม่เขาหลายมันตายครับพี่น้อง เสียดายเสียดายเสียดายว่าเป็นหยังครับ นี่ครับพี่น้อง หนึ่งหมกหนึ่งแล้วครับหนึ่งหมกหนึ่งแล้ว แอนต่อไปครับ อันนี้ก็ตายครับพี่น้อง เนาะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ้งครับผมน่าจะถึกหลายแหละอันนี้เบิ้งมันขึ้นข้างๆเต็มเลยครับ มันล้อเขา ให้พี่น้องเบิ้งไกลๆ คันมันเข้าหลายจะเป็นที่ครับ เริ่มตายคาถุงแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ เอาจัดการกันครับผม อุ้ยบอกว่า ผมก็บ่หลุดนะ เอ้พี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นบ่ครับยังหลายเลย อันนี้แป๊บเดียวเองนี่ครับนี่อันนี้ดักอันสุดท้ายเนาะช่วงกลางๆนะครับ เหยื่อไปท่านเบิดเลยครับ เหยื่อยังเต็ม หูอยู่เลยนี่เห็นปะ นี่ครับ ขันดักไว้อีก2 ชั่วโมงนี่โอ้จริง ได้หลายกว่านี้แน่นอนครับผมนึกว่าหนามาดักให้เบิ้งไหมนะครับ เอาเหยื่อออกก่อน ไปเป็นกระตกดินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดพี่น้องสนใจวิธีการ เฮ็ดแนวดักปลาซิวด้วยกระบอกไม้ไผ่แล้วครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาสอน มื้อหน้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับผม เฮ็ดบ่ยากครับ รับรองถ้าเกิดหม่องใดปลาซิวได้หลาย ได้กินแน่นอนครับ เผลอๆ ใส่หลายอันก็ได้ขายพู้นล่ะครับผม นี่ เริ่มหลายแล้วครับ เริ่มหลายแล้ว ครึ่งทางแล้ว อันนี้ก็เข้าหลายครับพุ้น เริ่มตายแล้วครับ ลอยอ่องลองแองแลง อ่องลองแองแลง ครับ หมายหม่องใส่ก็เป็นป่าน้ำใสๆนะครับ ปลาซิวหางแดงมักอยู่ครับ น้ำใสๆแบบนี้แหละครับ นี่เป็นป่าบัวแดงนะครับ น้ำใสๆ ปลาซิวหางแดงสิมักอยู่ครับผม เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเหยื่อล่อไว้ให้มันเป็นอาหารอยู่นี่ครับ ไอ้ พี่น้อง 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 นี่ครับ ถืกหน่อยถืกหลายเบิ่งเอาครับพี่น้อง เหยื่อสูตรเด็ดนะครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาสอนเฮ็ดเหยื่อนำเด้อครับ แต่ละพื้นที่อาจสิบ่คือกัน แต่ว่าสูตรนี้เด็ด 100% นะครับ อาญะเลย นี่ หลายเติบอยู่เด้อ หลายเติบแล้วเด้อ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเทื่อหน้าจะมาสอนวิธีการดักนะครับ เพื่อพี่น้องสนใจท่านใดสนใจอยากไปดักกินอยู่บ้านอยู่หาอยู่หากินนะครับ อันที่ 7แล้วครับพี่น้อง ดักไว้ 8 อันนี้อันที่ 7แล้วครับ จะบาดจังๆ โอ้ย มันแต่ละบาดพี่น้องเอ้ย จนตายครับ แป๊บเดียว มาเอาไปหมกด้วยครับพี่น้อง ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับหมกใส่ผักอีตู่ลาวนะครับหรือว่าใบแมงลักนะครับ เฮาสิห่อใบตองหอมๆก็ได้หรือสิหมกหม้อก็ได้ครับผม สดๆเลยครับพี่น้องมาเอาไปหมกเด้อผู้ใดอยากกิน แม่พี่น้องหมาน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  เหลืออีกอันนึงครับเหลืออีกอันนึง อันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายเพราะว่าดักไว้8อัน 8อันเท่านั้นแต่นั้นก็พอกินแล้วครับผม อันสุดท้ายก็จังคือกันครับพี่น้อง ไม่เข้าดีครับขนาดครับเหยื่อสูตรนี้นะครับ สุดยอดเลยครับผมเหยื่อสูตรนี้ไปขอสูตรจากปู่วานมานะครับ ถามแล้วถามอีกเราบ่บอกนะครับเราให้ไปทดลอง เอามาใส่ว่าซั่นวะ อันสุดท้ายอันที่8ครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นในเบื้องครับ ปลาอยากเข้าหลายอยู่ครับพี่น้องมันหื้อเร็วโพดนะครับ เวลามีจำกัด ยากเวียกยากงานยากการพอได้กินพอได้หมก พอได้หาอยากเนาะ อยากกินแนวใดก็หากินแนวนั้นแหละครับบ้านน้องหาได้ คนบ่หาก็เพิ่นก็ซื้อเอาอะนะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับบางคนก็บ่สะดวกสิหา นี่ครับมึงอันที่8พี่น้อง มีแต่อันจังๆเลยครับ อันละหมกง่ายหนึ่งพุ่นแหล้วครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้อง กะสิลากันครับบรรยากาศจังซี่เนาะครับผม พี่น้องสนใจเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาบอกสูตรสิบอกวิธีดักสิบอกวิธีเฮ็ดกับดัก โดยไม้ไผ่จังซี่นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับเบิ่งรับชมที่เป็นกำลังใจให้กับตุ๊ต๊ะพาลุย อย่างดีเสมอมานะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ